คือก่อนล้างค่ะ
โอ้น้ำดำปื้อๆเลย
แล้วก็นับใช้เวลาเจ็ดวิค่ะ แล้วก็แกะง่ายกำลังพอดีเลยค่ะ อืม หวานค่ะ แซ่บ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราจะมาล้างหอยแครงเด้อค่ะ เบิ่งวิธีการล้างแบบใหม่ค่ะ การล้างหอยแครงที่สะอาดที่สุด ล้างหอยแครงแบบอีสานบ้านหนองฮี ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดว่าสูตรอีสานบ้านหนองฮีเราสิล้างหอยแครงแบบใดค่ะ ไปชมกันค่ะ ก่อนอื่นเลย เทใส่กะละมังใหญ่ๆก่อนค่ะ คือก่อนล้างค่ะ ก่อนล้างหอยแครง อันนี้คือเครื่องมือในการที่เราสิล้างหอยแครง ที่การล้างหอยแครงสูตรอีสานบ้านหนองฮีค่ะ อ่า ใช่นั่นเลยมันบ่ได้ไหมคะ
โอ้น้ำดำปื้อๆเลย
ค่ะเนี่ยสูตรอีสานบ้านหนองฮีการล้างหอยแครงแบบ เอ่อ อีสานบ้านหนองฮีค่ะ
โอ้
ก็คือ
ขาวครับ
ขาวจั๊วเลย
บ่มีขี้ฝุ่นเลย
ทุนแรงเด้อค่ะ นี่คือวิธีการล้างหอยแครงแบบอีสานบ้านหนองฮีค่ะ ขาวสะอาดสดใสดีกว่าใส่โอโม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการลวกหอยแครงเด้อค่ะบัดนี้ เดี๋ยวเอาน้ำร้อนมาใส่หม้อก่อน หม้อร้อนๆน้ำร้อนร้อนน้ำร้อนร้อนเลยค่ะ น้ำร้อนร้อนแล้ว เราก็เอาหอยแครงที่เราล้างแล้วเบิ่งหั้นเด้อค่ะ ใส่น้ำร้อนเลย เบิ่งหั้นมันอ้าปากแล้วก็นับ ใช้เวลาเจ็ดวิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บาดนี้ก็สิเอาน้ำร้อนออกก่อน อ้อ เอา อั่น หอย หอยมานอกน้ำ นอกน้ำเย็นค่ะ เพื่ออิหยังรู้บ่ค่ะ อั่น พอเอาน้ำร้อนออกแล้ว เราก็เอาหอยมาใส่น้ำเย็น เพราะว่าตอนที่มัน อั่น อยู่น้ำร้อน เปลือกมันสิร้อน แล้วเฮ็ดให้มัน เฮ็ดให้เรา ให้หอยแครงมันสุกหลายแหมค่ะ แต่ถ้า อั่น ร้อนร้อนแล้วเราเอามาใส่ เฮ็ดกับน้ำเย็น หอยมันก็สิยังแดงแดงมีเลือดค่ะ เปลือกมันสิเซาร้อน เฮ็ดให้หอยมันแดงสดเป็นตากินค่ะ อะฮะ แดงเห็นบ่ค่ะ แดงเลือดแดงเลย
แดงแล้วก็ปอกง่าย
แล้วก็แกะง่ายกำลังพอดีเลยค่ะ ต้องชิมเนาะค่ะ เดี๋ยวขนาดล้างอย่างดีเลย ยังมีอันนี้คาย โอ้ แดงแดงเลย อืม หวานค่ะ แซ่บ